มาต่อกันที่วิถีทั่วไทยกันบ้างครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักเมี่ยงแบบพื้นบ้านของชาวตำบลทับราชครับอยู่ที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ซึ่งมีความแตกต่างจากเมี่ยงโดยทั่วไปนะครับ เพราะชาวบ้านที่นั่นใช้มดแดงครับมาเป็นส่วนประกอบเป็นวัตถุดิบหลักสำคัญในการทำเมี่ยงครับ ติดตามครับกับคุณสมสารเอี่ยมศิลป์อยู่ที่สระแก้วครับ
คุณสัตคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ละลุในอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วครับวันนี้ครับผมมากับพี่เขียวชาวบ้านใหม่ไทยถาวรซึ่งวันนี้นะครับพี่เขาจะพาผมไปหาแยง แหย่มดแดงไม่ใช่ไข่นะมันเราจะได้ทั้งไข่ได้ทั้งตัวตัวเป้งมันซึ่งวันนี้อาหารพื้นบ้านของผมจะคือตัวตัวแม่มดแดงครับหรือที่นี่เขาเรียกกันว่าตัวเป้งมดแดงแต่ต้องตามผมไปดูครับ วันนี้ผมจะไปตระเวนหาแหย่รังมดแดงกับพี่เขียวชาวบ้านใหม่ไทยถาวรตำบลทับราชอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วครับ และจุดที่พี่เขียวจะพาผมไปคือทางด้านทิศตะวันออกของละลุติดกับชายขอบอุทยานแห่งชาติตาพระยาสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่เหมือนกับแพะเมืองผีครับ พี่เขียวพาผมเดินหาแหย่รังมดแดงตามต้นไม้ขนาดใหญ่อย่างเช่นต้นไม้ต้นนี้ ถึงแม้จะผลัดใบจนแทบไม่เหลือแต่กลับมีรังมดแดงมากกว่าสิบรังและจุดหมายของเราในวันนี้ไม่ใช่ไข่มดแดงครับแต่เป็นตัวแม่เป้งแบบนี้ครับ วิธีก็เหมือนกับการแหย่เอาไข่มดแดงทั่วไปเพียงแค่ใช้ปลายไม้แหย่เข้าไปตีรังมดแดงให้แตกทั้งตัวแม่เป้งแม่มดแดงและไข่มดแดงจะหล่นลงไปในสวิงครับ
จะเป็นช่วงฤดู อันดับแรกต้องเป็นช่วงฤดู ถ้า มดวางไข่
อืม
เราก็จะไปที่ที่เราเคยเอา
ไปต้นไม้ที่มันเคย
นะครับ เคยออก
อ๋อ
ก็ต้องสังเกตครับ
ไม้อะไรมันจะอยู่ไม้อะไรเยอะพวกนี้
สะเดาก็เยอะ
สะเดาเยอะ
ครับผม
และต้นเมื่อกี้ที่เราแยงต้นอะไรพี่
เขาเรียกอะไรผม
บ้านเราภาษาบ้านเราเรียกว่าต้นอะไร
เออ ต้นลิมไซ
ต้นลิมไซ
ครับ
ที่จะมีอยู่เยอะๆบ่อย
ครับถ้าเป็นรังแก่ๆหน่อย ก็จะเป็นไข่แล้ว
ๆอ๋อ
ถ้ารังอ่อนๆทำใหม่ๆก็จะไม่ค่อยมี ครับ
ต้องสังเกตรังแก่หน่อย
ครับ
รังแก่นี่ดูจากอะไรพี่ดูจากใบไม้หรือสีของใบเหรอ
มันจะมีใบไม้แก่ๆหน่อยแล้วก็มันจะมีใยขาวๆ ถ้ามีใยขาวๆก็จะมีไข่ ถ้าไม่มีใยก็จะไม่มีไข่
ถ้าหมายถึงว่าใบไม้มันทับๆกันหมดเนี่ยไม่ค่อยเห็นสีขาวๆใยมันน่ะนั่นคือแสดงว่าเป็นรัง
ครับ มันมันมันก็ต้องเห็นฮะ
รังใหม่ๆยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ครับ
อ๋อ นั่นคือเป็นนะและไอ้แม่เป้งนี่มันจะต้องมีทุกรังไหมพี่
มันก็มีฮะ
บางรังก็มีก็ไม่มีไอ้แม่เป้งก็คือตัวที่มีปีกๆนั่นใช่ไหม
บางรังก็ไม่มี ครับครับ
อาหารพื้นบ้านจากแม่เป้งมดแดง พี่ขันและพี่เต้าจะทำเมี่ยงแม่เป้งมดแดงครับ วิธีการก็ไม่ยุ่งยาก ให้แยกเอาตัวแม่เป้งออกมา เอาลงไปคั่วในกระทะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย คั่วให้ตัวแม่เป้งพอสุก จากนั้นให้ทอดพริกครับ มีซอยตะไคร้ หอมแดง ซึ่งคนที่นี่เขาจะกินเมี่ยงแม่เป้ง โดยห่อกับใบกระโดนและใบชะพูครับ แต่ถ้าใครชอบรสเปรี้ยว เขาจะใส่ตัวแม่มดแดง เพื่อให้เยี่ยวของมันเพิ่มรสชาตินั่นเองครับ
พี่วันนี้
อ๋อ ถ้าสมมุติเราไปแหย่มาจะมีไข่ปนมาด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็จะไม่แยกเป้งออกและแยกไข่ออกค่ะ
แยกเป้งคือไอตัวที่มีปีกเขียวๆนั่นไหม
จ้ะ จ้ะเป้เป้งจะเป็นปีกค่ะ ถ้าเป็นไข่จะเป็นไข่เล็กๆสีขาว
อ่า
ค่ะ เป็นไข่มดแดงแล้วก็แยกออกจากกัน
และไอตัวแม่ก็คือไอตัวมดแดงที่กัดเรานั่นนะนะ
จ้ะมีแม่แดงด้วย ถ้าเราจะใส่ไปเวลาจะทำให้มันเปรี้ยวหน่อยแล้วก็ใส่แม่แดงไปด้วยก็ได้ยำเวลายำเป้ง
อืม พอเรามาแยกแล้วแล้วเราทำไงต่อพอเรามาแยก
จ้ะ เราก็ไปล้างนะคะ
แยก
ล้างล้างเสร็จแล้ว เราก็เอามาคั่ว คั่วเป้งให้สุกค่ะคั่วเป้งให้สุก
คั่วนานไหมพี่
ก็พอประมาณนะคะ พอสุกเราก็ปรุงไปพร้อมเลย
ปรุงใช้อะไรบ้างอ่ะปรุงกับแม่เป้ง
ปรุง จากก็จะมีเครื่องปรุงก็มีไม่มากนะคะ มีเกลือ แล้วก็ เพิ่มรสอีกนิดหน่อยค่ะ
อืมเอารสดีอะไรอย่างงี้เอาผงปรุงรส
จ้ะผงปรุงรสนิดหน่อยจ้า ให้มันกลมกล่อมหน่อย
พอเราคั่วแห้งแล้ว
เราชิม ชิมว่าได้รสแล้วเราคั่วไปเรื่อยๆ ประมาณว่าสุกแล้วนะคะ แล้วก็เอามาพักไว้ให้มันเย็นก่อน แล้วก็ไปหั่นเครื่อง จะใช้ผักที่ห่อนะคะก็จะใช้ผักกระโดนค่ะ
ครับ อืม
ผักกระโดนจะมีรสฝาดหน่อยนึง เวลาเรากินเผื่อแม่แดงมันเยอะ มันเปรี้ยวๆหน่อยเนาะ คนชอบเปรี้ยว
อืม
ก็ใช้ผักกระโดนห่อ
เอาฝาดไปตัดงั้นน่ะเหรอ
จ้าจ้าตัดมันก็จะช่วยให้อร่อยขึ้น
อ่าแล้วที่ใบชะพูล่ะพี่
ใบเชื้อพูก็จะออกรสเผ็ดๆหน่อยๆค่ะ เผ็ดหน่อยนึงมันมีรสชาติเผ็ดแล้วก็หอม
อืม
เวลากินแล้วก็สบายท้องด้วย
อืมอืม
แม่เป้งมดแดงจะเริ่มเป็นตัวตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมจนถึงเดือนพฤษภาคม ซึ่งกำลังเป็นช่วงที่ชาวบ้านเข้าป่าไปหาแหย่รังมดแดงขาย โดยเฉพาะตัวแม่เป้งช่วงต้นฤดูแบบนี้ครับ ราคาขายจะสูงถึงกิโลกรัมละ สองร้อยแปดสิบ บาทเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมครับ วันนี้ครับที่เห็นอยู่นี่คือเมี่ยงแม่เป้งมดแดง ซึ่ง อาหารจานนี้เนี่ย ชาวบ้านที่นี่ก็บอกว่าเป็นอาหารรับแขกบ้านแขกเมือง เวลาเจ้าใหญ่นายโตมาชาวบ้านเขาจะทำกินอย่างนี้ ซึ่ง วิธีการกินเมี่ยงของที่นี่นะครับมันจะกินได้สองอย่างสองแบบก็คือว่ากินกับใบชะพูกับใบกระโดนก็คืออันนี้ครับ คือ คือใบชะพูเนี่ยกินเหมือนกันเอาตัว แม่เป้งใส่ไปมีข่าหอมแดง เอ้ยไม่มีตะไคร้มีหอมแดงมีพริกทอดหรือพริกสดแล้วแต่ความชอบซึ่ง พอผมตักใส่ปากคำแรกครับ ดูๆแล้วเนี่ย เขาก็ไม่ได้ปรุงมีเครื่องอะไรใช้อะไรมาก แต่พอกินเข้าไปแล้วเนี่ย รสมันจะ เขาใช้คำว่ากลมกล่อมฮะมันจะนัวเข้าเข้ากัน มันจะไม่มีอันไหนโดด แต่ถ้าจะชอบเผ็ดก็แล้วแต่ใช้ความมากความน้อย ชาวบ้านเขาบอกว่า ใบชะพูเนี่ย ถ้าเรากินกับใบชะพูเนี่ยมันจะเผ็ดมากกว่าปกติ แต่ใบกระโดนนะนะมันก็มันก็จะลดลงมา มันจะเป็นคนละแบบแล้วแต่รสชาติ
ให้รสฝาด
เพราะใบกระโดนนี่มันจะมีรสชาติฝาดนิดๆอืม
รสชาติจะแตกต่างกันจ้ะ จ้ะ เผื่อเราใส่แม่แดงเยอะ
ใช่ครับซึ่ง
เรากินกับฝาดมันก็จะอร่อย
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะลองอย่างผมต้องมาที่นี่เลยครับ ที่บ้านใหม่ไทยถาวร
ค่ะ
อ่าตำบลทับลาดอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วครับ
หรือจะหาได้กินง่ายๆคือตลาดโคอีโดย
อ่าหรือก็ไปอีกทีก็ตลาดโคกอีโดยเจอแน่จะมีของขายโอ
อันนี้ จะมีวางขายเลยเจอแน่
เมี่ยงยำ
ค่ะ
เค
เมี่ยงสด
เขาเรียกว่ายำแม่เป้งเมี่ยง
ยำเมี่ยงแม่เป้ง
ครับอืมถามหานี่มีเลย
มดแดง อ่า นี่เลย
โอเค ลูกพี่ได้เลย
แต่อย่างที่รับออเดอร์ทางโทรศัพท์
นั่น
ไม่ค่อยทำโชว์นะ
นะ